สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันกับห้องเรียนครูอ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะพาพวกเราไปเรียนรู้เรื่องสระกันนะคะ แต่เอ วันนี้คุณครูจะมาสอนสระอะไรนะคะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สระอือ อ่านออกเสียงว่าอือ เป็นสระเสียงยาว รูปร่างหน้าตาของสระอือนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ
วิธีการเขียนสระอือนะคะ เราจะลากข้างล่างตามหมายเลขหนึ่งก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็วนขึ้นไปหมายเลขสองไปจบกับปลายหมายเลขหนึ่งเป็นภูเขานะคะ จากนั้นเราก็ขีดสองขีดตามหมายเลขสามและหมายเลขสี่เลยค่ะ เราก็จะได้สระอือนะคะ ตามแบบเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูอ้อจะพาไปดูตัวอย่างคำที่ประสมสระอือนะคะ ตัวอย่างแรกเลยก็จะประสมสระอือไม่มีตัวสะกดนะคะ จะมีออ่างเคียงข้างหลังนั่นเอง ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูคำแรกกันเลยนะคะ มอ อือ มือ มือของเรา สอ อือ สือ หนังสือนั่นเองค่ะ ถอ อือ ถือ ถือของ คอ อือ คือ ดอ อือ ดือ หรือว่าสะดือนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ ดอ อือ ดือ ไม้โท ดื้อ เด็กๆดื้อกันไหมเอ่ย เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะคะ และคำสุดท้าย ชอ อือ ชื่อ ไม้เอก ชื่อ ทุกคนมีชื่อนะคะ
จากที่เราได้ดูตัวอย่างคำที่ประสมสระอือแบบไม่มีตัวสะกดไปแล้วนะคะ ต่อไปครูอ้อนะคะจะพาไปดูคำที่ประสมสระอือแบบมีตัวสะกดนั่นเอง จะไม่มีออ่างเคียงข้างข้างหลังแล้วนะคะ จะเปลี่ยนเป็นตัวสะกดตามมาตราต่างๆแทน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เรามาดูคำที่ประสมสระอือมีตัวสะกดกันบ้างนะคะ คำแรก ปอ อือ นอ ปืน คำต่อไปนะคะ ยอ อือ นอ ยืน ยืนตรง ยืนเข้าแถว มอ อือ ดอ มืด มืดแล้วมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย ลอ อือ มอ ลืม เอ เอาของไว้ตรงไหนนะ ลืมที่ไว้แล้ว และคำสุดท้ายนะคะ ยอ อือ ดอ ยืด ยืดแขนยืดขาออกกำลังกาย
ช่วงฝึกคิดฝึกเขียนนะคะ ครูอ้อจะพาพวกเราไปดูคำนะคะ ที่ประสมด้วยสระอือ เราจะนำไปแต่งประโยคกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปช่วยคุณครูแต่งประโยคกันเลยดีกว่าค่ะ
เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ มาดูคำแรกกันเลย ยืม ฉันให้เพื่อนยืมดินสอ ดื่ม พี่ดื่มนม เด็กๆก็ต้องดื่มนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ชื่อ ฉันชื่อมะลิ ต่อไปนะคะ ลืม คุณยายลืมปิดไฟ หนังสือ คุณปู่อ่านหนังสือ เด็กๆล่ะคะ อ่านหนังสือกันบ้างไหมเอ่ย และคำสุดท้ายนะคะ ถือ น้องช่วยคุณแม่ถือของ เป็นเด็กดีมากๆเลยนะคะ
ติดิน พบกับช่วงฉายเดี่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสระอือ ให้เด็กๆลองฝึกคิดฝึกตอบคำถามกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปช่วยกันตอบคำถามกันเลยค่ะ
เรามาดูคำถามข้อแรกกันเลยนะคะ คำในข้อใดประสมด้วยสระอือมีตัวสะกด กอไก่ กระบือ ขอไข่ ดื่มน้ำ คอควาย หนังสือ ข้อไหนนะคะ ที่ประสมด้วยสระอือมีตัวสะกด เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ เฉลยนะคะ ข้อที่ถูกต้องคือ ขอไข่นั่นเองค่ะ ดื่มน้ำ มีมอม้านะคะ เป็นตัวสะกด ต่อไปนะคะ ภาพใดไม่ได้ประสมด้วยสระอือ กอไก่ ขอไข่ คอควาย ภาพไหนนะคะ ที่ไม่ได้ผสมด้วยสระอือ ง่ายมากๆเลยค่ะ ข้อนี้ เฉลยนะคะ ได้แก่ คอควายนั่นเองค่ะ คำว่าเรือ ประสมด้วยสระเอือ ไม่ใช่สระอือนะคะ เรามาดูข้อสุดท้ายนะคะ ประโยคใดมีคำที่ประสมสระอือมากที่สุด ให้หาประโยคที่มีสระอือมากที่สุดนะคะ กอไก่ คุณแม่ยืนรอซื้อหนังสือ ขอไข่ พี่ถือของมากมาย คอควาย ฉันดื่มนมตอนมืด ทุกข้อจะมีสระอือด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าข้อไหนที่มีมากที่สุด เด็กๆเลือกคำตอบไว้ในใจหรือยังคะ เฉลยกันเลยนะ ข้อที่ถูกต้องและมากที่สุดคือ กอไก่นั่นเองค่ะ จะมีสระอืออยู่สามคำได้แก่ ยืน ซื้อ และคำว่าหนังสือนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้สระอือในวันนี้นะคะ คุณครูขอทบทวนหน่อยนะคะ สระอือเป็นสระเสียงยาวนะคะ เราจะประสมสระอือได้ ทั้งไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนและทำแบบฝึกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์ถัดไป สัปดาห์นี้ครูอ้อขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ